เอิ้นอีปีปีเอ้ยปี แม่เด้อว่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงๆเด้อจ้าแดดอ่อนๆพี่น้อง สาวสุเพทักทายสบายดีทงไฮทงนาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เมื่อแรงกับสินอนนาอีกคือเก่าเพราะว่ายายบางเพิ่นยังตัด ต่อเฟืองบ่แล้วพี่น้องเมื่อเช้านี้ก็ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ลองตัดเบิ่ง2-3 บาทพี่น้องน้อยเดียวหนึงดอกสาวสุเพตัดก็ได้ กายน่ะก็ยายอายเพิ่นตัด แล้วเฮาก็สิมาแม่จะเฮ็ดหยัง กระปูบ่ ได้ว่าขุดกบ แล้วก็สิพาพี่น้องมาขุดกับปูนะยามมื้อแลงพี่น้อง ฮะ เออ สิมาขุดกับปูยามมื้อแลงพอได้ป่นพี่น้อง บรรยากาศทงไร่ทงนา
เอาไปจีครับ
หาขุดหมอง จ้าเอสบายดีป่าลุงยามแลง เทพไทยตะวัน
สบายดีป่า
สองมือ
ตะวันกินหายผู้หนีบมือ
สบายดีป่าลูก
ตะวันสบายดีไปลงก่อนลูกละ
เพราะว่ามันจะเจ็บเผื่อบักตะวัน
ไผเห็ดหนีบมือไผ
บักตะวัน
ตะวันนะ
เออ
กระปูหนีบมือตะวันพี่น้อง
ไห้มาสั่น
ไอ้แม่คือเพื่อนแต่ฮาว่าสิคุดทำไมเป็นยังอ้ายมันสิลงไปอีกแล้ว
นี่
เออทำไมมันเปื้อนจังเลยอ่ะน้ำมันทะละบกหักเนาะ เออ <laughs> มืออีแม่
มา เอื้อนจังเลย
พอดีมันเป็นน้ำอยู่ในนี่พี่น้องก็โดนโลรัวๆแม่คุดได้บ่น้ำมันนี่นะแม่ คันหน้าได้
แม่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 
โอ้ย
แม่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 
โอ้โหผู้ท่วงก็ได้ เอ้า นี่
ไปอย่าไปอย่าไป
จะเป็นตาได้หลายแท้เด้จะพอผู้ซอยก็ดี
ละลามันหนีบกระปูน่ะ
เอ้ยลาปวดแห้งเดียวเนี่ยเห็นไม่ใหญ่คุดลาก็อยากคุด สิแล้วบ่เนาะปลูกถั่วดินปีนี้เนาะ
มี
โอ้ยแม่มีเลย มีเลยแม่มีเลย
แม่
ไอ้ใส่อย่าไปเลยเกลืองตัวนี้ ไปลูก
คุดเอาในเครื่องนี่ซ้ำสิกินให้แม่ฮู้หน่อยก่อนแม่เอาฮู้หน่อยก่อน นี่แม่เอาหลอดหน่อยๆนะอ้าตะวันนะแม่ตะวันจับแม่ตะวัน
ระวังเด้อลูกเด้อ
แม่ได้บ่แม่
ได้หายเด้อ
อีแม่อีแม่เพิ่นจับนะแม่โอ้ยอีแม่มันจะเอามือ <laughs> จับได้เสยพี่น้อง ตะวันจับได้เสย
อาจารย์
มาแม่แม่จับกล้องให้หนูในหนูสิคุดแม่หนูจะคุด
มาออกแน่ เขาก็อยากพูดแม่เห็นเรา อยู่ในนี่
ปวดสิก้นข้างหน้านี่
แม่อยู่ในนี่ พูดมองนี่ก่อนแม่น่ะ
จะให้แม่เป็นตากล้องให้ลืมเอาขากล้องมานั่นแหละเอาผู้ซอยก็ดีป้าที่เท่าพี่น้องเอ้ย
ถ้าเกียแบบน่ะ
ม่วนเป็นม่วน
ถ้าเกียมั้ย
รุ่นเป็นรุ่นม่วนเป็นม่วน
แม่
งัวเข้าไปแล้วบ่จักเทิงปล่อยงัวพ่อพี่น้องเอ้ยปล่อยงัวเลี้ยง
แม่ อย่าพาคูดนั่นสิ
ลุงว่าเขียดหลายๆอยู่เทิงนะตะวันเจ้าบ่ไปคุบเขียดน้ำลุง ผู้ลุงบางก็ตัดต่อเฟืองอยู่เทิงผู้
นี่
อย่าเอาตีนเข้าไปติล่ะ ไม่ใหญ่สิจับตีนเจ้าหั่นน่ะหั่นน่ะหั่นน่ะ
โอ้ยจะแก่งมากว่าจะพุดก็แก่ง หลาน
เจ็บตาลายมา
เจ็บจะได้
สิได้เอาไปล้าง เอาไปล้างซะก่อนลูกเอ้ยมันเป็นขี้ตมดินดาพี่น้องเอ้ย เป็นขี้ตมดินดา
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเอ้ย
มีแต่ผู้ซนมาเนี่ยไปตา
นั่นนี่แม่เต็มมือแม่จะไป
เบิ่งในมือแม่ใหญ่นะ
โลเล่วันก็
มือลากับเพื่อนบ่ ฮะ ลากับเพื่อนอยู่
นักนี้เราจะขึ้นเทิงกุลานะ
เมื่อ มือห้ามกับเพื่อน
ไป
แม่ใส่ห้าม
เดี๋ยวนะ
มาบัดนี้พี่น้องชาวชาวดิพาคุดกระปู ปูยำแรง โอ้มีหอยสอง หูเนาะ
ใส่หอยนะแม่ ไป
นี่
สบายดี
สบายดี
พี่น้อง
มือคือเปลือก
สบายดีบักละสบายดี สบายดีป้าลุง
แม่
บักละมาหาขุดกระปูบ่
หน่อย ปูบ่แม่
โอ้พี่มาแล้วพี่
ขุดกระปูบ่ กระปูหยังวะ
โอ้
โอ้โห
กระปูหอ
เบิ่งอย่าบอกดูละจากเสียมแม่นะ แม่บ่ถนัดเด็กแม่เก๊กะ
ปูก็เลิกเลิกพี่น้องเลย
มาหมองนี่มันคือเลิกบ่ แมวคือเลิกแท้
เลิกก็จังจนกองก้นใส่
ตายเลย
นี่ตัวนี้ยังเลิกกลัวเลยแม่
โอ้ยที่คุดในหันนี่ง่ายกว่า
เงินเบิดเลยนะ
โอ้
โอ้
ยังไงกองโป่งอยู่
มาได้ก็บ่เอาหาหมองไหม มันเป็นดินทรายเด้มันเป็นดินคูนได้ปีนี่
มา
ดินบ่แม่
มันดินคูนบ้านเขาใส่ก็ได้กล้องมาเนี่ย ปีที่มา
แม่มันคือบ่เห็น
ไถปลูกใส่โลด
ป้ายังเป็นหูไปอยู่แม่
แม่
จ้า
ตะวันบ่ตาสิได้ปูอยู่ โอ้ย บ่ได้ให้กำลังใจ โอ้ยอาย
อ้ายก็จักลุกก็ล้วนเลยว่าน้องเจ็บ
โอ้กระโปดโป
อ่ะลุกลุกลุกโอ้ยลุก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 
กระปูกระปูนี่ อะ ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว อ่ะลูกเอาน้องลูกไปเอา
ลุกลุกเอาน้องลุกมันเปื้อนโชงนะ
น้องลูกไปไว้งามนะแม่กระปูตัวนี้
แม่มาที่เฮา
บ่ยังหูหนึ่งอยู่
เรื่องในแม่งนะมันจะยุดดาก ร้ายก็ร้ายแท้แม่ง
แม่ง
ได้บ่คือ
งัวแม่
บ้านนี่นี่
มันจะเมื่อบาน
แม่เอาแม่
ตัวใหญ่กับบ่เลี้ยวเบิ่งจักดิ
แล้วอยู่ในคอกไก่เด้
งัวไปอยู่ไสสมึงลงมา
งัวกับห่านเพื่อง
เอา
เพื่อง เว้นจักโตอะไรนี่ได้ ตะวันนะแม่
ตะวันไต่บ่ล่ะตะวัน
ของไอเทพแล้วก็ยะ งามอีหลีกระปูนั่นงาม
กระปูนั่นนี่มีแต่ปูแม่นะที่นี่ก็กระปูแม่
เด้แม่งามมาเด้แม่ว่าซองของเฮากระโตกระโตใหญ่พร้อม
อยู่เทิกเลยมีแต่กระปูเทิก
มาให้แม่เอาไว้ไว้ไว้งามแต่แท้กระปูน่ะ
นี่นี่นี่มากดนั่นนะนี่
นี่เด้มาบอกหูนี่เร็วๆนี่นี่มาแม่ก้นให้ก่อนมา
นี่กดนั่นนี่ลูก
ว่าแม่ก้นให้ก่อน
พี่มาให้แม่กดให้ตัวนี้
มันเลิกเกือบพูดบ่ได้โอ้ยตีนกู
เกือบตีนขาด
เอาตากล้องเอามานั่งมองที่คุดนี่เพราะตากล้องนะ
เจ้า
โอ้ จ่อรูมันเหลือเกิน
เจ้าดูมัน
จ่อรูเหลือเกินนะตากล้อง
อ๋อจะมานั่งละหมอนี่
โอ้ยหอมแป้งผู้บ่าวหน่อยเด้
ไอ้บัง
พากันอาบน้ำมาสวัสดหอม้แท้
ไอ บัง
เย้ตัวนี้ตื่น
ไอ้บัง
อันนี้ได้แล้ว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 โอ้โอ้โอ้งัวปักใส่มือโลด
ไอ้บัง
อืม
อ้าแม่กับปูแม่แม่
เออมีแต่กระปูแม่ยังไว้ห้องตัวนี้ไปไกลกุดอยู่
ไปเอามาไปเอามาตะวันไปเอาคุมา
สี่คู
เดี๋ยวแป๊บนึงแมวก่อน มา พ่อใหญ่เห็นงัวอยู่วะ เห็นไหม งัว ไปใช่เหรอ
อืมพี่หอไปเท่านั้นแล้ว
ไปกันเย็บ แม่ครบครบตัวนี้ไม่เอาครบก่อน เนอะ เออ ปาดฮบตีนสินบ้างนะคุณแม่ <laughs> ถ้าแม่แก้วคุดพี่น้อง เหยียดขาเหยียดแข้งใส่
แข่งใส่
เบิ่งแหละ เอา
นี่นะนี่นะนะคะ
ที่เทพไทยคุดบัดนี้พี่น้องเอ้ยคักอะดิเอาคุดได้บ่เด้ เอาชาวคุดเอา ปีบคุด <laughs> คุดสูตรใหม่ สูตรอะไรวะ ฮะ น้องยังมาหัวขวัญ คุดสูตรไอเทพไทย
เห็นอยู่บ่
ได้บ่เด้เฒ่าเอ้ย
เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง
ได้บ่เด้เฒ่าเอ้ย
บุกหึงดิเอาละแม่
ถึงเฉยเด้อฮะแม่
เอาละแม่
ถึงเฉย สิได้เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งจิเบิ่งป้าสิเบิ่งกระปูไอเทพไทยคุดนี่นะมันเป็นแนวใดเออไอเทพไทยคุดกระปูถึงเฉย <laughs> เอ้า
มีปื้อเจ็บนะ
หายแล้วยานี่ โอ้ยลุกเลยป้าบ่ได้มาถ่ายคลิปเอา กระปูมันยัง อ่อนอยู่
เบิ่งเบิ่งแม่แป้ง
ยังบ่ได้ขาวเลยมาแม่คุดมา
แป้งถุงตัวนี้เด้อ
มาให้แม่คุดมา เสียมอันเดียวหยาดกัน
ที่เจ้าแล้วก็ที่เฮาเลย
โอ้ยหยาดกันคุด
ที่ไหนเลย
ที่ละ เอา แม่พงไปทางไหนอีกบ่
จักได้
แคมคุด
พวกคุณเนี่ยเอ้ย อ้าว อ้าว โอ้ my god คุณนี่
น่ะสองสามโต
โอ้ my goodness โอ้ my goodness โอ้
เอาโตอันนั้นมา
my goodness
แม่นบ่เออเอาโลดร้อยเอา
นี่ก็ตำหู
เจ๊ ตื่นเบิด
เห็นแต่ตุ๊ดเด้อห้องเอาห้องเอา
โอ้ย เขาจับเองเขาจับเอง อ้าวทีนี้ไปใช้บักครับ ไปอ่ะ
<laughs> วิว ว่าทีนี้ไปถัง <laughs> แทนเอ้ยฟังกันได้อลูกมึงเว้าน่ะเป็นทางเลย
เออให้แม่จับโลด
จับ
อันนั้นตุ๊ดอันนั้นน่ะห้องกรีดเอากรีดเอา นั่นน้องนั่นจับปั๊บจับปั๊บน้องน่ะ นี่นะนำมาขุดเอาหูใหญ่แถวนี่นะ
ฮะ
น่ะเอาหูตะหูกับปูใหญ่
อย่าไปใกล้อันนี้แม่ลายมันจิ เคาะหัวนี่
มันขึ้นอยู่เทิงกว่าเนาะ ตัวใหญ่นะ กรีดเอากรีดเอา
อ้าติโท คือน้องเอ้ย บ่งคือมันมาเขาหูอ่ะ
คือมีตัวหูกบอยู่เรื่อยติ
โอ้ยแต่หูบ่งคือแม่เอ้ย
เกี้ยงมาลอยมาลอย
เอ้ยบ่มีหอดกระปูจักโต
แม่บังคือนี่แม่
ได้
บอกว่าทีเดียว
แม่ ก็มีอยู่
นี่
ปนกันอยู่
มันจะไปใส่
บ่งคือก็พ่อบ่งคือ
เจ้ากล้าจับบงคือสม
โอ้ยหูเฮายังเลย พี่น้องบอก
อ่ะ มา
ไม่ใหญ่บอกว่าหูใหญ่ จับแนวนี้
นี่เด้ห้วนนี่
จับแนวนี้จับตีนมันไว้นี่
เลย
จับดีๆแน่นๆแนวนี้
จับ
ไปบัดนี้ หายเด้ตูดนี่อย่าไปตีน
อย่าไปลูกอย่าไปตีน
อ่ะหน่อย
นายตีนนาย นายขู่ห้องกรีดกรีดนี่แหละ
เอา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 อ้ายก็จะเฮ็ดกับน้องแห้งหลาย
โอ้ยโอ้ยอุกอ่างเด้ ตีนสิ
แม่อาเจ็บนะ
เออ
โอ้ยไอเทพนะ
ไอ้เทพเนี่ยก็เป็นจังซี่
มันจะกุมดมเอาโลด
อีแม่อาเจ็บนะ
อืม
ได้ละ
อืม
เทพจะกุมดม เพิ่งอีเลย
อาเจ็บนะ
ตะวันเทิงเลยใช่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 
ดม ดา
มันเป็นตะดมเหรอ ดมดากลาเนี่ย ตัวใหญ่ตัวนี้
ใช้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 ตัวหน่อย ใช้เขาสิจับนี่
เหนือตัวใหญ่ดี
จับ
นี่ตัวแม่พ่อ
ตัวน้อยบ่
ให้จะเอาหูดังมาลอง จะได้ดังแม่แม่แม่มึงนี่
ยัง
เอาดังหน่อยนี่ เอามองใด
บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่
จะเอาดังไผ
บ่บ่เอาดังเอาดังอีไม่ใหญ่
เอาดังไอ้เทพมันวะ
เอาดังไอ้เอาดังตะวันจ้ะ
เอาดังอ้ายแหล้ว
เอาดังนี่
เอาดังมาโว้ยดังหรือเปล่านี่บอกเอาดังไอ้เจ้าน่ะดังน้อยเอาดังมา เอาปากก็ได้ เอาดังเอาดังเอาปากน้อยผู้เว่าเป็นนี่มะ เอาปากผู้เว่าเป็นนี่มะ เอาบ่มันเป็นยังมันเจ็บบ่ มันเจ็บ เอาบ่
มันหนีบมือเจ้าเจ็บอยู่ลูก
เออ
อาจารย์
เอาขาออกให้หลานนี่หลานจังสิจับพี่น้องเอ้ย ตลกแต่ว่าหลานก็ได้เป็นตาหึง เบิ่งเอาอีกคู่นี่
บ่ บ่เอาตัวนี้
เอาตัวนี้
บ่
เอาคู่นี่แล้วก็เมื่อนี่ค่ำแล้วนะ
จำแล้ว
หาหนึ่งข่าวเป้าไฟลูกค่ำนะ
อยู่หน้ากับเมื่อคือเก่าและหนึ่งเขา เพิ่นบ่เมื่อได้ไหมเพิ่นสิอยู่นา นอนนานะป้าบ่ เอออุ้ย
ข่าวตาป้าบอด
นอนนานะป้าบ่ ป้าสินอนนาได้ มื้ออื่นก็มื้อส่งอ้ายไปโรงเรียน มื้ออื่นไปเที่ยวงานบ่บันดาล ฮะ เอาไปสิฮื้อเขาสิไปเที่ยว
เข้าไปบ่
เงือกหัวเงือกเงือก
เราไปบ่ เอาปะดะเอาปะดะ เอาปะดะตู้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 เอาเอาตู้
แม่ยังบาดนี้ข้ามกี่หินยายเอ้ย
ใครจะไปเที่ยวงานเอ่ย
เออ อย่าขี้แม่ แม่สิเอากระปูใหญ่ออกมาให้อ่ะ
ใครจะไปเที่ยวงานเอ่ย
เบิ้ง
เซาะออกอีกนะกว่า
ข้ามาขี้หิน
มีแต่เออ เออ เออเออเอออยู่
ตลก ตลกคือไอเทพเลย โอ้ยจะแม่นซะกูเด้ ทุกข์ทรมานแท้เนาะ
เนาะ
ตีกี่ก้ามัน
ผู้ขี่ลังก็ขี่ เออ
มีแต่เออเออ
ลายอันนี้แจนี่เอาแจเดียวกับบ่เบิดมื้อนี้
แม่ไป
แม่แนมเบิ่งงัวก่อนเสียอยู่ซ้ายลูก
อยู่แถวนี้แต่มันไป อ้าว ก็ถือเข้าได้ล่ะ
แม่ใหญ่เราสิก้นกระปูไปขายนี่ เสร็จบาทนี่ พี่น้องตอนนี้ซัสมิกะขึ้นมาแต่ ก้นกระปูพี่น้องก้นกระปูก็ได้หลายเติบอยู่ ตอนนี้ก็สินอนนาคือเก่าพี่น้องตอนนี้กำลังขึ้นมาเที่ยงสิไปหนึ่งเขาบัดนี้ค่ำแล้วผูกงัวผูกหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิไปดังไฟหนึ่งเขาเดี๋ยวสิลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้ก็นอนไห้นอนนาคือเก่าบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย สาวชุดนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจน้องสลาเด้อ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบอกขอบใจเบิร์ดทุกคนทุกคนพี่น้อง FC ทุกท่านจ้าเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย